สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเป็นธนครศรีนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการดักแมลงนะครับก็เป็นพวกแมลงที่ตอมไฟนะครับอย่างเช่นไฟสีม่วงเนี่ยครับก็จะมีพวกด้วงพวกผีเสื้อพวกมดแล้วก็ตั๊กแตนตำข้าวบางตัวนะครับที่สามารถตอมไฟได้ด้วงกว่างก็ตอมนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมเจอแค่แมลงพลัดกับแมลงอะไรสักอย่างเนี่ยไม่รู้นะเห็นไหมคือผมดัก1นาทีตามคลิปนี่แหละแล้วไฟก็ดับเลยเว้ยผมชาร์จแบตไม่พอหรือไม่แบตก็เสื่อมมาครับของที่ต้องมีครับก็มีไฟม่วงแบตที่ตั้งผ้าขาวครับแล้วก็กางแล้วก็ตั้งไว้แบบตามที่ในเห็นในคลิปเลยครับง่ายๆครับก็ระวังหลอดไฟตกแตกนะครับอันนี้ครับก็ได้เป็นแมลงพลัดมาแล้วครับเห็นไหมครับเนี่ยตัวที่คนกินกันความจริงผมดักขายได้นะแต่ผมไม่รู้ว่าจะขายไหนเนี่ยมาอีกตัวนึงละก็แมลงพลัดก็เป็นด้วงหาง่ายๆในภาคใต้ครับถ้ามันถึงฤดูเมื่อไหร่ในเมืองก็มีโอกาสเจอครับไปละบาย